ภาคีสุขภาพจัดเวทีวิชาการเรียกร้องรัฐบาลใหม่ปรับมาตรการภาษีสินค้าที่กระทบสุขภาพ ชี้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นสาเหตุเสียชีวิตอันดับหนึ่งของไทยกว่า 73% ของการตายทั้งหมด เสนอใช้ภาษีเป็นเครื่องมือสำคัญ ควบคุมการบริโภคบุหรี่เหล้าน้ำตาลและเกลือ หวังลดภาระเจ็บป่วย การเสียชีวิตก่อนวัย และต้นทุนค่ารักษาพยาบาลของประเทศ ข้อมูลชี้ความสูญเสียทางเศรษฐกิจจาก NCD สูงถึง 1.6 ล้านล้านบาทต่อปี ย้ำหากปรับภาษีอย่างเป็นระบบจะช่วยเพิ่มรายได้รัฐและยกระดับสุขภาพประชาชนอย่างยั่งยืน
ครับวันนี้มีการหารือกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องภาษี ในสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพนะครับอาทิเช่นบุหรี่นะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับอาหารที่มีรสชาติหวานแล้วก็เค็มนะฮะก็เป็นการระดมข้อมูลนะฮะจากนักวิชาการนะครับที่เราได้เก็บกันมาว่าดูซิว่าที่เราได้บังคับใช้การเก็บภาษีนะครับในสินค้าที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับตอนนี้ไปถึงไหนยังไงแล้วมีจุดอ่อนนะฮะหรือว่าความท้าทายที่ต้องทำอะไรบ้างนะฮะแล้วก็จะเห็นว่าอย่างเรื่อง บุหรี่เนี่ยโครงสร้างภาษียังมีปัญหาอยู่นะภาษีแบบสองขั้นนะฮะหรือว่าเรื่อง สุราเองนะครับเหล้าขาวเองเนี่ยภาษีก็ยังเก็บน้อยอยู่นะครับพวกนี้นะฮะมันส่งผลกระทบนะฮะต่อประชาชนโดยทั่วไปนะฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะ ซื้อได้ง่ายขึ้นนะฮะหรือว่าได้ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพนะเพราะอย่างเช่นถ้าเป็นเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานเนี่ยนะครับน้ำตาลก็ยังสูงขึ้นการมีภาษี เครื่องดื่มหวานเนี่ยมันช่วยลดนะฮะน้ำตาลนะครับใน ผลิตภัณฑ์นั้นได้นะครับจะเห็นว่า มาตรการภาษีเนี่ยนะครับ มีทั้งข้อดีแล้วก็สิ่งที่ต้องปรับปรุงขึ้นไปนะครับนะฮะแต่มาตรการภาษีเนี่ยไม่เพียงพอนะครับต้องมาตรการ ที่ทำคู่ขนานไปด้วยอาทิเช่นเรื่องการจำกัดการขายนะครับการ ให้ความรู้ความเข้าใจนะครับนะฮะพวกนี้เนี่ยต้องทำคู่ขนานกันไปนะฮะแล้วก็ต้องอาศัยการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่เราได้จากการประชุมวันนี้เนี่ยคือข้อเสนอนะฮะในเชิงวิชาการนะฮะแล้วก็ กระทรวงต่างๆควรจะต้องรับไปโดยเฉพาะที่กระทรวงการคลังเนี่ยนะครับจะไปทบทวนหรือว่าผลักดันให้เกิดนโยบายการปรับแก้ เรื่องโครงสร้างภาษีนะฮะแล้วก็สะท้อนไปถึงผู้บริโภคด้วยนะฮะว่าผู้บริโภคเองก็ต้องตระหนักรู้ติดตามข่าวสารแล้วก็มีการปรับตัวนะภาคธุรกิจเองก็คงต้องมีส่วนร่วมด้วยนะครับ ในการที่จะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์นะฮะ ที่ค้าขายอยู่เนี่ยดีต่อสุขภาพนะฮะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดการบริโภคกับสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพร่วมด้วยนะครับก็ ถือว่าเป็นความร่วมมือทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาควิชาการในการทำข้อเสนอนโยบายวันนี้ครับ
ครับ ก็วันนี้ เกิดขึ้นเพราะว่าปัญหาของ NCD คือโรคไม่ติดต่อมันเยอะมากนะครับ เป็น 3 ใน 4 ของการตาย ทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปในครอบครัวของเราเองใกล้ตัวนะครับ จะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ป่วยอยู่ หรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว จากโรคไม่ติดต่อเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งโรคหัวใจอัมพาต ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยก็ขาดทุนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าสูญเสีย ผลิตภาพนะครับ คือคนที่เสียชีวิตเร็วเกินควรเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำงานสร้างรายได้สู่ครอบครัวและประเทศได้นะครับ เพราะฉะนั้นประเทศสูญเสียอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วมาตรการที่ทำเนี่ยมันเกินกำลังของกระทรวงสาธารณสุข และไม่ควรมุ่งเน้นเฉพาะการรักษา ดังนั้นการใช้มาตรการทางภาษีนะครับถูกพิสูจน์แล้วทั่วโลกว่าเป็นมาตรการที่คุ้มค่าที่สุดมาตรการหนึ่งนะครับ คือได้ผลดีและต้นทุนน้อย นั้นวันนี้เนี่ยก็เป็นการจัด ข้อมูลนำเสนอข้อมูลทางวิชาการให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าบุหรี่เหล้า เครื่องดื่มผสมน้ำตาล แล้วก็เครื่องดื่ม ที่ผสมเกลือนะครับล้วนทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อ สามารถใช้มาตรการทางภาษีขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งก็เป็นนกลไกของกระทรวงการคลัง วันนี้พูดโดยภาคีสุขภาพนะครับ เพื่อหวังที่จะส่งเสียงให้ไปถึงกระทรวงการคลัง และไปถึงคณะรัฐมนตรีในที่สุดนะครับว่าการขึ้นภาษีสินค้า 4 ตัวนี้จะช่วยลดการเจ็บป่วยของประชาชน แล้วก็ทำให้ภาครัฐมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่ลดลงครับ ก็ปลายทางก็จะเป็นกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็ระหว่างทางก็คือเป็นสังคมโดยรวมนะครับ สังคมจะต้องเข้าใจ ว่า จะได้ประโยชน์อะไรจากการขึ้นภาษีนะครับ เนื่องจากว่าเราทานอาหารทุกวันนะครับ แล้วก็ เลี้ยงดูบุตรหลานทุกวัน แล้ว เรื่องการตลาดมาทำให้ลูกหลานของเรา บริโภคสินค้าที่ไม่จำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อโตขึ้นแก่ตัวลงก็ป่วยเจ็บป่วยมากมาย เพราะฉะนั้นประชาชนควรจะทราบประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนี่คือเป้าหมายนะครับ แล้วก็ในที่สุดส่งเสียงไปยังกระทรวงการคลัง จนถึงคณะรัฐมนตรีใหม่ที่จะเกิดขึ้น ว่าอยากให้ ออกมาตรการภาษี ปรับมาตรการภาษีขึ้นภาษี เพื่อควบคุมการบริโภคสินค้าที่ไม่จำเป็นต่อสุขภาพ แล้วก็ทำให้สังคมโดยรวมมีสุขภาพที่ดีขึ้น